เจ้าตัวน้อยมาแล้ว ส่องเจ็ดว่าที่คุณแม่คนดัง อุ้มท้องมีเบบีปี หกห้า เป็นอีกเรื่องที่น่ายินดีของปีนี้ที่เราสาวๆคนดังกำลังจะกลายเป็นคุณแม่มือใหม่ ในขณะที่บางคนก็เป็นถึงคุณแม่ลูกสี่แล้วก็มี แต่งานนี้จะมีใครกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ เจ็ด ไออภิสดา กลายเป็นคุณแม่สมใจอยากสำหรับนักแสดงพิธีกรสาวแซ่บอย่างสาวไออภิสดา ที่ได้ออกมาโพสต์รูปภาพอวดครรภ์สามเดือน หลังจากที่ประกาศตั้งท้องไปได้ไม่นานท่ามกลางความยินดีของแฟนคลับและเพื่อนในวงการ โดยสาวไอนั้นยังได้โพสต์ภาพระหว่างกำลังฟิตหุ่นอวดหน้าท้องน้อยพร้อมเขียนแคปชั่นว่าสิ่งที่รอคอยหลังสามเดือน ช่วงเวลาที่มั่นใจว่าเบบีนั้นจะปลอดภัย ออกกำลังกายแบบยืดๆเหมาะกับคุณแม่มากๆ งานนี้ก็ต้องรอเอ็นดูเจ้าตัวน้อยของว่าที่คุณแม่มือใหม่กันได้เลย อันดับ หก ลิเดีย สรันรัตน์ นักร้องสาวที่ตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกคนที่สาม ตามคำขอของคุณสามีอย่างหนุ่มแมทธิวดีน โดยเจ้าตัวนั้นประกาศผ่านอินสตาแกรมว่ามังกรตัวสุดท้ายกำลังจะมา และติดแฮชแท็กยอมพ่อเป็นคนสุดท้าย น้องของเดมี่มาแล้วจ้า พร้อมทั้งแชร์ภาพท้องน้อยๆในรูปครอบครัว ขณะที่สาวลิเดียก็มีอายุครรภ์ประมาณหกเดือนแล้ว คาดว่าแฟนๆจะได้เห็นมังกรเบบีตัวสุดท้ายของแม่ลิเดียในช่วงปลายปีนี้กันอย่างแน่นอน อันดับ ห้า พลอยอัยดา ขึ้นแทนตำแหน่งคุณพ่อลูกสองแล้วสำหรับหนุ่มกันกตถาวร ที่ล่าสุดเจ้าตัวนั้นได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าภรรยาคนสวยอย่างสาวพลอยอัยดากำลังตั้งท้องลูกคนที่สอง อายุครรภ์ได้สี่เดือนเป็นที่เรียบร้อย โดยหนุ่มกันได้โพสต์ภาพครอบครัวซึ่งมีน้องพร้อม ลูกชายคนโตกำลังถือภาพอัลตราซาวด์พร้อมเขียนแคปชั่นว่ามีอะไรจะบอกตอนนี้ครอบครัวกันตถาวรบวกหนึ่งแล้ว ปิดเป็นความลับมาสามเดือน ตอนนี้เปิดตัว New Member ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนๆพี่น้องในวงการบันเทิงแห่เข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว อันดับ สี่ ดิวอริสรา นักแสดงสาวที่มาพร้อมกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจชาวไต้หวัน ที่หลังจากจัดฉลองงานเลี้ยงขอแต่งงานเมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา พร้อมกับโชว์คลิปวิดีโอเซอร์ไพรส์เป็นคลิปการอัลตราซาวด์ที่ประกาศว่าสาวดิวนั้นกำลังตั้งท้องลูกคนแรกของทั้งคู่อยู่ ซึ่งก็ได้รับการแสดงความยินดีของผู้ที่ไปร่วมงานอย่างมากมาย ในขณะที่สาวดิวก็มีอายุครรภ์ถึง หก เดือนกว่าแล้ว โดยได้แชร์ภาพในอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพพุงของคุณแม่ที่นูนออกมาอย่างชัดเจน งานนี้เบบีจะน่ารักมากขนาดไหนมารอรุ้นไปพร้อมกันค่ะ อันดับ สาม รถเมล์คนึงนิด แต่งงานร่วมหอกันมาได้ประมาณปีกว่าๆแล้วสำหรับพิธีกรและนักแสดงสาวรถเมล์คนึงนิดกับสามีหนุ่มบอลสุเมธซึ่งก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงก็ได้เผยแพร่เรื่องมีลูกเอาไว้ว่าอยากจะมีสักสองคน และคุณแม่ของสาวรถเมล์ก็อยากจะมีหลานในปีขาลอีกด้วยจนกระทั่งล่าสุดสาวรถเมล์ก็ได้ประกาศข่าวดีทางอินสตาแกรมว่าตอนนี้กำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งลูกคนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นของขวัญสำหรับครอบครัวของเธอเลยล่ะค่ะ อันดับ สอง จุ๋ยวรัทยา นางเอกสาวสวยภรรยาของหนุ่มพุทธพุทธิชัย ที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมเช่นเดียวกัน ว่าเจ้าตัวนั้นกำลังตั้งท้องลูกคนแรกของทั้งคู่ หลังจากที่พยายามกันมานานกว่า สาม ปี โดยระบุแคปชั่นว่าในที่สุดพีเจน้อยก็มาแล้ว ซึ่งข่าวดีนี้ก็ถือได้ว่าเป็นของขวัญวันเกิดของทั้งคู่อีกด้วย ในขณะที่สาวจุ๋ยมีอายุครรภ์ถึง ห้า เดือนแล้วนั่นเอง ซึ่งคาดว่าในเดือนธันวาคมนี้เราก็จะได้เห็นเจ้าเบบีตัวน้อยกันแล้วล่ะค่ะ อันดับหนึ่งออยอธิพร ภรรยาสาวของสามีหนุ่มบีมกวี ที่ทั้งคู่นั้นก็มีข่าวดีเช่นเดียวกัน ว่ากำลังจะมีเบบีคนใหม่ โดยแจ้งข่าวผ่านอินสตาแกรมเป็นภาพข้อความยินดีต้อนรับลูกแฝดอีกหนึ่งคู่ แถมคู่นี้ยังเป็นแฝดหญิงอีกด้วย ทำเอาแฟนๆนั้นร่วมยินดีและตื่นเต้นกันยกใหญ่ พอพี่ทีพี่พีจะมีน้องสาวแล้วนั่นเอง แถมยังมีกำหนดคลอดในปลายปีนี้แล้ว แต่สองสาวตัวน้อยจะน่ารักน่าชังขนาดไหน มารอเอ็นดูไปพร้อมกันเลยค่ะ